สบายดีพี่น้องมื่อนนี้น้องตุกเกี่ยวพามาซื้อของเนาะไว้ไปสลองหกพันซับที่เป็นน้ำด่าดไปเบิง่งไปส่งนำกันเลยจ้า อด้วยมนะันหอยนิ่ไหนบ่บ่อัน้นแข็งเหรแล้วเ็มันาบเข้าดเนาะอะวโอคาดูลาวอ่อนึ่งันเนะพี่น้นนนะองอวคาด งานี่ต้มนี้เนาะเอมาขงอั่นไงชาันจีเนาะชอานี้อ,อ,น,อ,น,อนี้ Đó. Ừ. Là đó, đó, đó là dịch bả Nó thì nó Thiều Nam có hẹn นังนี้จะเป็นเค้กีบะเติแล้วคือน้องเข้กีบะเต่ ほんと เลื่อ coating, นๆทันไรได้สัมเสียค่ะมาเท่าไหร่นี่มันหามันแค่20บาทนะคะนน้มันน้อยน <Jasmine. S 2> ิ

ลิ้นไม้เนาะพี่น้องคือมัดัวเนาะตังมัดเท่าไหร่าเป็นมัดบ่าามัญหาพาันสามเนาะ รแล้วป็นส่งผลดียมาไพอรอนอ้เมียะไก็ได้ขาดดกระโดดเลคือไกว้ามังเนาะมาชี้มาชี้ให้แม่ที่มีปิดปะสมปาเนาะ มาเปล <currency> ี่ยนเนาะพี่น้องมือนั้นมาไม่ชอบ่นิดมาเฉเด่นแห้งแห้งเลยเนาะมือนั้นเ่านว่าซื้อแหละมันา飒พอได้เนาะพี่น้องเลยเอามาเปียแนี่อยู่ขงหน้ารือนี่ใช่ไหมตอนนีวันนี้แม่อยากได้วิทยุบเหมือนวิทยุกโซลาเซลนาะพี่น้องแต่แม่มันก็เป็นระบบิดปุ๊บเลยตัวนี้ปว๊วิทยุได้飒ไปทางไหนวิทยุกรับไปทางนี้โูต็มเต็มเนาะ ประจำาคิดเลือกตั้งที่5ประธานสภาประสานแขวงบอเกลนมติกนภาคดาบันซากองบันซาการทานแพ่ป้องกันความสงบแขวงตลอดอดีตงานนักนเลงเขาวอกใา่พระเด็กบุนนี้พามีไซขวานกาบเมืองกองบได้เอ๋วใพี่น้องเงินบุพอแสนซาวพเพไม่มีางกแพงนอี่ย่างอันนี้กอยบ่แม่นได้นอกกอยมึงกอยมากอือ ไฟดีอย่บ้านี้รูปแล้วคนเอาแล้น้องนรุดให้คนรุดให้แน่พีหัยุฟังข่าวแล้วพี่น้องอือะไรัม่ไม่อะไจะม้งมีกนเล่าเ้าได้ยิเินขอเาข่าวเราเอง เอา,ออานาหนานาซืซเปิ้งไก่เมื่อสฉลอง 6, ทุกพันซรับน้อง,อง,องซื้อปิ้งไก่ให้แม่ให้แม่แมกินฉลองตัวนี้ได้撒เยงวัาชุกบะ กี่มีเงินโบทุกเนาะเขาก็เลยมาหาใหม่ชุกแล้วชุกแล้วทุกเลื่อยๆชุกหาที่ที e floor, <ım. S 1> ่ไม่หามาได้บ่ถึงนะสองเกตว่าเจ้าว่าเป็นบ่อค้ามขวัญนั้นตีงไก่เข้ามารอรอวัวเป็นเนาะป๊ไม่ใชอใช่ป่ะพี่น้องพี่น้องเต็มรถเถืองแมน ป้าบันนี้ครับพี่น้องนี่นี่เป็นปิ้งไก่ไปเลยน้องพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสมื้อหนาพูแล้วเนาะสีมาถ่ายรีวิวให้เปิงพี่น้องปิ้งไก่เชโนเนาะตอนนี้เขากะมาและพี่น้องพี่น้องมาเตอันซื้อเครื่องมาเอาไว้สลองหกพันสับเนาะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเขายังบร่ได้สลองเนาะตั้งแต่หนึ่งพันสับเนาะ แล้วก็สิปเป็นเอาใดกับชาฮับส้มอีพีสองเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณที่ฮับส้มจุดจบคลิปเด้อจ้าพบกันใหม่อีพสองจ้าบ๊ายบาย